สวัสดีค่ะ กล้วยยังมีอยู่ห้าลูกนะ กล้วยน้ำว้า เดี๋ยวยายแมวจะทำหนมกล้วยนึ่งแล้ว ยายแมวปอกแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ขนมกล้วยนึ่ง อร่อย เหนียวหนึบอร่อย เปลือกดำ <laughs> อีตุ่มก็เสียดาย มีกล่องพร้อมนะคะ แป้ง น้ำตาล น้ำแดง ยายแมวเลยทำขนมกล้วยนึ่ง ห้าลูกนะคะ ยายแมวใส่น้ำเอลบูบอยนะคะ เอาสิ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ยายแมวใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกระบวยพูนๆ แป้งมันนะคะ เกลือเพิ่มความหวาน น้ำตาลทราย 3 ช้อนนะคะ คนด้วยตะกร้อ วันนี้สีสวยนะ เพราะยายแมวใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยตึง อ๋อ ยายแมวใส่มะพร้าวเชื่อมนะคะ ใส่มะพร้าว อร่อย พร้าวอ่อนมันเกินแก่ แต่มันไม่แก่มากไง ยายแมวเสียดาย น้องสาวเอาให้บ้านน้าสาว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวติดเตา ยายแมวตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้ามีพร้าวอ่อนหรอยนะ แต่ว่าไม่ พร้าวหายาก พร้าวแก่ยังหายากเลยพี่น้องเออ อ้าว ยายแมวปิดฝานึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยนึ่ง กล้วยนึ่ง นี่ยังร้อนอยู่นะคะ หวานมันด้วย นี่พร้าวที่ยายแมวเชื่อมเอาไว้นะคะ ไม่มีพร้าวสด ยังพร้าวเชื่อม ก็ใส่พร้าวเชื่อม ห้าหน่วยได้กี่ถาดอะ 14 ถาดนะคะ กินหรอย
นี่เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวแต่ยังร้อนอยู่เลย มะพร้าวแก้วเคี้ยวหรอย